สวัสดีครับ เอา มื้อนี้อ้ายแสนมาตัดต้นมันพี่น้อง ตัดต้นมันออกเนาะ ตัดต้นมันออกก็สิได้กู้พี่น้อง แปลงนี้ก็มันพอเก็บผลผลิตแล้วพี่น้อง แปลงนี้มันสำปะหลังเนาะ แปลงข้างกันเนี่ยเพิ่ง 3 เดือน แต่ว่าแปลงนี้ก็ 8 เดือน 9 เดือนเนาะ 9 เดือน 10 เดือนแล้วพี่น้อง มัน 10 เดือน มันใกล้พอขวบแล้ว ก็เลยสิมาตัดต้นมันออก จั่งสิเอารถไถมาไถหัวขึ้นเนาะ ตัดต้นไว้กันพี่น้อง ฮอดฤดูเก็บผลผลิตแล้ว แปลงนี่ ลืมเอามีดมาพี่น้อง ลืมเอามีด มีดอัน มึงเนี่ย มีดตรงนี้หน่อยนึง ตัดต้นไว้ โอ้ แดดก็ฮ้อนอบเอาพี่น้อง แดดคักแดดแน่เนาะ นี่ละ มันกำลังสิส้นขวบ ก็ตัดต้นมันออก เพื่อสิได้เอารถไถมาไถหัวมันขึ้น งัดหัวมันขึ้นพี่น้องนี่ ก็ถางต้นมันออกซะเกินเนาะ แดดฮ้อนคัก แดดฝนซะได้บุพี่น้อง เอา คลิปนี้อ้ายแสนก็มาตัดต้นมันไว้พี่น้อง เตรียมกู้ เตรียมเก็บผลผลิต เก็บเกี่ยวผลผลิตหัวนะครับเนาะ เบิ่งหัวมัน ถ้าเบิ่งหัว หัวกะใหญ่ใส่ได้คักอยู่ดอกพุ้นน่ะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แสน ชาแนลเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเนาะ ชาวไร่มันสำปะหลังเฮาก็ได้ ลาพี่น้องส่ำนี้ครับ คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ